สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko 5 Sport Mid Size 38 มิลรุ่น On Time Move เรือนนี้กันนะครับนาฬิกาซีรีส์นี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวที่อยู่ในซีรีส์ที่ไป collab กับร้านในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็รีวิวไปแล้ว 2 ตัวนะ เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ของร้าน Tic Tac ก็มีการทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วไปตามย้อนดูได้นะครับ จะเป็นสีแบบโค้กดำแดงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นของร้าน Chips นะครับ เป็นร้านเสื้อผ้าในญี่ปุ่นเหมือนกันนะนี่ผมก็ไปซื้อมาเองจากโอซาก้าเลยนะครับ ก็ทำการรีวิวไปแล้วเหมือนกัน ซึ่งในคลิปรีวิวนั้นน่ะผมบอกไปเลยว่าผมเนี่ยตั้งใจจะเก็บซีรีส์นี้ให้ครบนะทั้ง 3 เรือนเลย แล้วก็ไปตามหาซื้อที่ญี่ปุ่นเลย ซึ่งหนึ่งในเรือนที่หายากที่สุดเนี่ยคือเรือนนี้เองนะครับที่ไป collab กับร้านที่ชื่อว่า On Time Move นะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราพูดถึงชื่อร้าน On Time Move เนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านที่ผมไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะครับ คือเขาบอกว่าเป็นร้านนาฬิกานะ อันนี้จากข้อมูลนะครับ โดยที่ตอนที่ผมไปญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็พยายามจะตั้งใจว่าอ่ะยังไงเดี๋ยวลองไปเยี่ยมชมร้านเขาสักหน่อย เผื่อจะมีนาฬิกาเนี่ยหลงเหลือสักเรือน 2 เรือน ก็เลยลอง search Google ดูตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ search ใน Google Map Google ธรรมดาเลย ซึ่งเวลาเรา search คำว่า On Time Move อ่ะ มันก็จะขึ้นร้านอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าชื่อ On Time Move มันดู common common อ่ะ มันดูแบบไม่ได้เป็นร้านเฉพาะอ่ะ ก็ search ไปปั๊บอ่ะก็ไม่เจอนะครับ ไปญี่ปุ่นไม่ว่าจะเมืองอะไรนะครับ โตเกียว นาโกย่า โอซาก้าเนี่ย พยายามจะ search หาอยู่ตั้งนานละนะครับ คือตั้งแต่สมัยก่อนละ ก็ไม่เจอร้านนี้สักที จนสุดท้ายเนี่ยก็แบบเรียกว่าถอดใจไปละนะครับ คือเราก็คงไม่มีโอกาสจะได้ซื้อเขาอะก็คงต้องมาตามซื้อรีทรง resale อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือไม่ได้จบแบบสวยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องตามไปซื้อ resale จนได้นะครับ คือถ้าเกิดซื้อเองจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยราคามันน่าจะตกอยู่ประมาณ10,000แต่ว่าด้วยความที่ไซส์ 38 มิลเนี่ยมันเป็นไซส์ที่คนอาจจะยังไม่ได้นิยมมากนะครับ ชาวไทยอย่างเงี้ยก็จะมีแค่คนส่วนน้อยแบบคนข้อมือเล็กๆแบบผมอะที่แบบอยากจะได้รุ่นพิเศษที่มันเป็น 38 มิล ราคามันก็เลยแบบอยู่ที่ประมาณ 14,000 15,000แถวๆนี้นะ ไม่ได้แพงอะไรมากเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูไอ้ตัวที่มันเป็น 42 มิลและเป็นหน้าเหลืองอะไอ้รุ่นนั้นนี่บวกกันไปแบบ 2-3 หมื่นเลยนะครับ ถือว่าแรงกว่านี้มากๆ ดังนั้นก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวหน้าสีเหลืองตัวนี้ เพราะว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในสีที่หลายๆ คนชอบนะแล้วก็ดูแบบแปลกตามากๆสำหรับใครหลายๆคนนะครับอ่ะมาดูเฉดกันเลยนะครับว่าเหลืองนี้มันพอไหวหรือเปล่านะครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเหลืองที่มีความอิ่มของสีน้อยกว่าที่ผมคิดไว้นิดนึงนะ คือตอนผมดูจากในรูปเนี่ยผมก็คิดว่าสีมันจะต้องแบบเหลืองอมส้มนิดนึงดูมีความอิ่มอิ่มสีแบบเข้มเข้ม saturated อะแบบมีความเหลืองเหลืองขึ้นมานะครับไม่ได้เป็นเหลืองซีดๆอะแต่ว่าพอนาฬิกามาส่งปั๊บเนี่ยมันเป็นเหลืองแบบอ่อนๆนิดนึงนะครับคือมันไม่ได้เข้มอย่างที่ผมคิดอะดังนั้นเนี่ยมันก็แอบแบบรู้สึกไม่ได้แบบเป็นเฉดที่ผมคาดหวังไว้เท่าไหร่นะแต่โดยภาพรวมถือว่ายังสวยนะครับเพราะว่าเวลาเหลืองมาอยู่กับดำเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่เข้ากันดีมากนะมันดูลงตัวมากเลย แต่ว่าแค่มันอ่อนกว่าที่ผมคิดไว้ประมาณนึงเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แบบถูกใจ 100%อ่ะคือถ้าเกิดเทียบความถูกใจของตัวสีนะผมให้ประมาณสัก 85% 90% แถวๆเนี้ยนะครับยังไม่100อ่ะนะครับคือถ้าเกิดมันเข้มกว่านี้นิดนึงเนี่ยผมจะให้ 100% ได้เลยนะสำหรับเฉดสีแบบนี้ ซึ่งจบละนะครับ <laughs> นี่น่าจะเป็นอย่างเดียวเลยที่เรือนนี้มันมีความแตกต่างกับรุ่นทั่วไปนะครับก็คือเปลี่ยนสีมันดื้อๆเลยเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็จบเลยคืออารมณ์เหมือนกับรุ่น 38 มิลตัวธรรมดาเลยที่แบบมันมีหน้า Tiffany Blue มีหน้าสีดำหน้านู่นหน้านี่ก็แค่จับหน้าปัดเนี่ยไปย้อมสีเป็นเหลืองนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปอันนี้ก็ได้รุ่น limited รุ่นใหม่แล้วนะครับโดยฟังก์ชันอื่นๆของเรือนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเหมือนกับตัว mid size ธรรมดาเลยนะครับตัว 38 มิลทั่วไปนี่แหละเม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะครับสามารถหมุนขึ้น run ด้วยมือได้ตำแหน่งแรกนะดึงมาทีนึงหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยเป็นการตั้งช่องวันที่ แต่ว่าแน่นอนว่าเรือนนี้เป็น JDM model นะครับเวลาเราตั้งชื่อวันเนี่ยก็จะมี option ให้เราเลือกว่าจะเอาเป็นชื่อแบบภาษาอังกฤษ หรือว่าจะขยับเป็นตัวคันจิแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยก็เท่ดีนะหลายๆคนก็ชอบอะไรแบบนี้นะครับดึงมาจนสุดเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับใช้งานเสร็จก็ snap กลับเข้าไปแบบนี้ขอบ bezel ก็เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับแล้วก็หมุนได้แบบ smooth smooth หนืดหนืดดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ต้องลง detail อะไรมากนะคนใช้งาน Seiko 5 Sport มาน่าจะพอรู้ feeling กันอยู่แล้วว่ามันก็คือนาฬิกาที่ใช้งานได้ดีเรือนหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นหวือหวาไม่ได้เน้นสเปคเอาไปแบบดำน้ำระดับ professional จริงจังนะครับสเปคการกันน้ำเขาเนี่ยประมาณ 100 เมตรนะแล้วก็lume อันนี้ก็ยังคงให้มาเป็นจุดเด่นอยู่นะครับ เป็น LumiBrite ที่สว่างมาก เข้าที่มืดก็คือวาบขึ้นมาแบบหายห่วงเลยนะ ส่วนกระจกก็เป็น hardlex crystal ที่มีการเคลือบตัดแสงมาโอเคเลยนะครับ มีความเคลียร์ใช้ได้เลยนะ คือหน้าปัดสว่างอ่ะมันได้เปรียบอยู่ละ เวลามันเจอแสงสะท้อนเข้ามาเนี่ยมันจะดูไม่เห็นการสะท้อนเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็ดูใสกิ้งเลยนะครับ บางมุมนี้นึกว่าไม่มีกระจกเลยนะ อันนี้ทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเคสอันนี้ทรงมาตรฐานนะครับ Seiko 5 Sport ทั่วไปเลย แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ แม้แต่ฝาหลังเนี่ยเขายังไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ มาแบบโล่งๆเลย สกรีน Seiko รอบๆนิดหน่อย คืออย่างตัวที่มันเป็น Tic Tac เนี่ยมันยังแบบมีกิมมิคในการลมฝาดังสีดำมาให้อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาควรจะใส่โลโก้ตรงกลางซะหน่อยนะครับว่าแบบเออเป็นทิกทง Tic Tac อะไรแบบเนี้ย แต่ก็ยังดีที่มีการเล่นฝาหลังที่มันแนวๆเข้ามาหน่อย อย่าง Ships เองอย่างเงี้ยนะครับ ฝาหลังของ Ships ก็จะมีคำว่า Ships อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แต่ว่า On Time Move ไม่ใส่อะไรมาเลยจริงๆนะครับ คือมาอย่างโล่งเลยเนียนๆเลย อารมณ์เหมือนกับว่าฉันมั่นใจว่าหน้าปัดฉันเด่นสุดฉันเลิศสุดนะครับ ดังนั้นส่วนอื่นฉันไม่ยุ่งละ ปล่อยโล่งๆเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรือนนี้เนี่ยผลิตมา 300 เรือนนะ มีการ run number ตรงนี้ด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับ จะมาแบบนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ คือยังไงมันก็ขายได้อะสีประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตัวสายก็เป็นสายตามสไตล์ Seiko 5 Sport ปกติเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้สายพวกนี้จริงๆมันคือเหล็กพับนะ ไม่ใช่เหล็กตันนะ แต่ว่าเป็นเหล็กพับที่มีความหนาแล้วก็คุณภาพดีมากกว่าพวก Casio แบบมากๆนะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยยังแบบมีความกลวงอยู่นิดหน่อยนะ ไม่ได้แบบตันแน่นแบบปึกอะไรมาก ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักก็เลยแบบรู้สึกว่าอ่ะดูเนียนๆเป็นเหล็กตันๆได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วน buckle ก็มาบางๆแบบนี้นะครับ คือมีความเงาๆ แล้วก็มีระบบล็อกมาให้ 2-3 ชั้นเลย อันนี้แน่นหนาแน่นอน ขนาดตัวเรือน 38 มิล ความหนา 2.1 lug to lug 43.6 น้ำหนักเวอร์ชันตัดสายให้มันเข้ากับข้อมือผมแล้วนะครับอยู่ที่ 116 กรัมนะครับซึ่งสายที่ผมตัดไปเนี่ยจริงๆก็ยังพอตัดได้อีกประมาณนึงเลยนะอย่างเอาฝั่งเนี้ยก็น่าจะได้อีกประมาณ3ข้อเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยอันนี้ได้อีกข้อหนึ่งนะที่ตัดได้ซึ่งคนข้อมือเล็กกับผมอีกประมาณสักนิ้วหนึ่งเนี่ยยังใส่ได้สบายๆเลยนะอันนี้ก็ทำมาเผื่อคนข้อมือเล็กเรียบร้อยนะครับอ่ะขึ้นข้อกันออกมาแบบนี้เลยก็เด่นจริงอะนะครับคือหน้าปัดเหลืองยังไงก็เป็นนาฬิกาที่มันดูเด่นดูแบบมีความป๊อปขึ้นมามากกว่าชาวบ้านอยู่แล้วนะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูในซีรีส์เดียวกันเนี่ยถ้าเกิดหน้าน้ำเงินเนี่ยมาวางข้างๆหน้าเหลืองนะหน้าน้ำเงินนี่กลายเป็นสีดำไปเลยนะครับดูมืดมากเลยนะหรือแม้แต่ตัวโค้กนะครับที่มันเป็นดำแดงก็ยังดูแบบสู้เหลืองไม่ได้นะครับคือเหลืองนี่มันแบบเรื่องเหลืองนะครับดูมีความสว่างขึ้นมาเวลามองไกลๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆใส่เดินก็จะเห็นว่าแบบเอ้ยมันมีความแบบสีสันอะไรบางอย่างอยู่บนข้อมือเรามาจากแต่ไกลเลยนะครับมองสังเกตเห็นได้ชัดมากซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเฉดที่แบบเน้นสนุกสนุกนะครับมันไม่ใช่นาฬิกาเฉดที่แบบจะใส่สุภาพสุภาพไปทำงานแล้วดูเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยคือยิ่งใส่ไปคุยงานทางการเนี่ยอันนี้ก็จะดูเด่นกระแทกตาผู้สนทนาแน่นอนนะครับดังนั้นใครที่จะซื้อไปใช้งานเนี่ยก็อาจจะต้องลองดูหน่อยนะว่าเรามีโอกาสที่แบบจะต้องใส่ใช้งานนาฬิกาที่มันสุภาพมากๆหรือเปล่าเพราะว่าเรือนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดูวัยรุ่นแล้วก็ดูแบบป๊อปมากๆนะครับโดดเด่นมากเลยคือถ้าเกิดจะเอาแบบทำงาน safe ๆนะครับใส่ไปออฟฟิศได้ใส่ไปเรียนได้ตัวชิปนี่ผมว่า work สุดเลยเพราะว่าสีแบบมาคุมโทนดีมากไซส์อ่ะมันโอเคอยู่แล้วนะครับ38มิลเนี่ยมันดูแบบไม่ได้ใหญ่มากคืออย่างโค้กก็ยังโอเคนะครับดูแบบมืดๆคุมโทนหน่อยมีแดงมานิดนึงแต่เหลืองเนี่ยมัน คือมันต้องแต่งตัวประมาณหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะผมออกตัวไว้ก่อนเลยว่าแต่ละคนเนี่ยการแต่งตัวไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็บางคนเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบจะต้องมาแต่งตัวให้คนอื่นดูแบบพวกนี้อะไรมากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดชอบแบบไหนก็แต่งตัวไปเลยแบบนั้นก็ยังได้นะอันนี้ไม่ติดอะไรแต่ว่าถ้าเกิดให้เทียบกันกับตัวอื่นๆมันก็ค่อนข้างจะดูมีความต้องคิดมากขึ้นกว่านิดนึงในการเอาไปใส่ใช้งานนะครับก็ลองดูนะว่าสีเหลืองเราชอบไหมนะครับแต่อย่างผมเองเนี่ยเอาจริงๆนะคือถ้าเกิดมันไม่ได้มาเป็นไซส์เล็กเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บให้มันครบเหมือนกันนะครับคืออย่างตัวไซส์ใหญ่42มิลเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อนะผมก็มาซื้อไซส์เล็ก38มิลนี่แหละเพราะผมคิดว่ามันแบบ นานๆมันจะมีตัว limited 38มิลออกมาทีนึงอ่ะอันนี้ก็เก็บครบ3ซีรีส์เรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับสมใจอยากเลยใครที่อยากได้เหมือนกันเนี่ยก็ลองไปตามหาซื้อกันดูได้นะครับอย่างตัว Tic Tac เนี่ยนี่หาไม่ยากนะครับเพราะว่า Tic Tac เนี่ยร้านในญี่ปุ่นมีเยอะมากเลยแล้วก็ไม่ใช่เป็นตัวที่แบบขายดิบขายดีขายหมดโซเอาตลอดเวลาเพราะว่าสีมาแบบเรียบง่าย common มากๆนะครับส่วนตัวชิปนี่ก็หาไม่ยากเหมือนกันนะคือร้านชิปก็มีเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้ด้วยว่ามีนาฬิการุ่นพวกนี้ขายนะครับก็จะมีวางขายอยู่เรื่อยๆเลยอันนี้ผมเชื่อว่า2ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปญี่ปุ่นแล้วก็ได้เข้า Tic Tac กับเข้าชิปเนี่ยน่าจะหาซื้อได้แบบสบายๆเลยนะครับส่วนตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหมดหวังนะครับอันนี้ต้องซื้อ resale ล้วนๆเลยราคาไอ้2เรือนนี้ก็ประมาณ 10,000 อันนี้ก็ประมาณ 14,000 15,000 นะครับยังไงก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ